สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มีเมนูที่แบบว่าหิวข้าวหลาย แกงเห็ดขอนขาว แล้วก็มีแจ่วบองแมงดาเหมือนเดิมข้าวเหนียวแล้วก็มี ที่แกงไว้คลิปที่แล้วปลาทู แกงส้มปลาทูมะละกอแซ่บสุดตัวหิวข้าวแห้งๆมื้อนี้จ้ะหิวมากเลยท้องกับห้องพร้อมข้าวเช้ากับเที่ยงข้าวแลงจ้ะมาพร้อมกันเลย ปั้นข้าวเหนียวเอาวางไว้นี่ก่อน มาดูว่าวันนี้ข้าวเหนียวจะติดมือไหม แล้วก็จ้ำอันนี้ลงไปเลยจ้า ทั้งจ้ำทั้งคุยอืมมื้อนี้หยุดค่ะ แต่ว่าเพิ่งได้มีเวลามานั่น มาทำคลิปเพราะว่าทำความสะอาดบ้านทั้งวันซักผ้าพร้อม แล้วก็เฮ็ดกับข้าวแกงเห็ดขอนขาวใส่เห็ดหูหนูพร้อมด้วยจ้ะ แล้วก็ผักต่างๆนานาแตงจิ้มแจ่วมาละเพิ่นแช่แข็งมากแต่เราก็ต้องเอามาลวกก่อนก่อนที่ที่จะกินอะจ้ะจะได้รู้สึกว่ามีความปลอดภัย จะได้ไม่มีแบคทีเรียหรือว่าอะไรลงไป อืมอร่อยค่ะ ยกสามโป้ดำเลย <laughs> เห็ดขอนขาวน้อยก็แซ่บอยู่ด้วยจ้ะอืมสดหอนๆเนี่ย